เปลี่ยนให้ หอมเนี่ย นี่ ที่เด็ดนี่บอกหมากความมาดินี่
ร้านแต่งรถ
ผม จัดหาก่อนไปเลยครับผม
รถมือสอง
ปอกของแท้อยู่แล้วครับผมครั้งแรกก็ปอกสามไส้นะครับนี่
สารคาม
หาก่อนครับ ผมมาจริงๆนะครับผมพอเห็นได้เพีย ขายซุมือป่ะครับ
ขายทุกมื้อครับ
ขายรอใดนะครับสามไส้นี่
นี่แหละสามไส้ไปสุดน้องจะบ้านน้องแก่นไส้ครับ
โหสาใจเลยครับผมหาก่อน ป๊อกไก่นะครับผม แต่ที่เด็ดป๊อกป๊อกต้องเอามีเลี้ยงครับผมกับน้ำพริกขิกด้วย
ร้าน ขายรถนั่นแหละมือสองร้านหนึ่ง
ที่เจริญมอเตอร์ครับ
เออครับผม ลงทุกเที่ยว
ติดตาม เฟซบุ๊กน้องเขาอยู่ถามดูอยู่ครับ
ส่งได้บ่ล่ะเนี่ย
โอ้โหสุกไหม เด็ดอยู่แล้วปอกๆครับผม เราจะมาปรุงตรงนี้ครับผมโอ้ ว้าวเผ็ดป่ะพี่นี่ต้องห่วง
บ่พริกเผ็ดเด้
เสียพอคาไปดีครับผมโอ้สีเผ็ดมากเลยครับนี่พริกแห้งสิ
บ้านอยู่สารคามมาหาขายอยู่นี่
โอ้สูตรสารคามนะครับนี่เทซุป โอ้หอมนัวดีครับผมนี่แหละปอกๆของแท้ มาพริกผัดครับผม
เผ็ดคักเด้
เผ็ดคักคือบ่ครับ
เออ กินได้บ่
<laughs>
แต่ว่าข้างเผ็ดนี่เผ็ดคักอีหลี
มาครับ
สุดยอด
พอดีเอาพอดีกันครับ
พี่เห็นมันจะบาทจ้ะ แบงค์พันนะคะ510 บาท10 บาทก็วางไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตังค์ทอนเอาน้องวันไป 500
เอาไปอีสาน
หมักหวานๆครับ โอ้มีซอสพริกให้พร้อม หล่นถ้วยมาที่นี่ น้ำตาปอกๆกับผมรสทิพย์ โอ้ยเราเติมให้ใหม่ๆเลย ต้องห่วง ใส่ลายเป็นรสเค็ม
ถ่ายตอนนี้ไหมมาเช้ามันยัง
เบิ่งครับโอ้ยไหลเหี่ยหมดเลย
ไก่เต็มหม้อ
เปลี่ยนให้ หอมเนี่ย โอ้ยมาใหม่ก็ได้ที่นี่คนก่อน น่ากินดีครับผม มีเหลืองนะครับโอ้เผ็ดแห้งกับได้รุ่นใหญ่ผมบอกตอนนี้
เผ็ด
ครับผม ชิมเอารสชาติเปรี้ยวหวานพอดีก่อนครับแล้วไปลุยกันโอ้โหมีเครื่องปรุง
น้ำพอบ่
อีกหน่อยกันนะครับ ไหลเฮียถึงแบบกิน ซุปแซ่บไปเลยครับผมโอ้โหต้องแบบนี้ เติมน้ำจังหน่อยโอ้ยขอบคุณครับ ครับผม
091-818-7544
ย้ำอีกครับย้ำอีก
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 082-979-8669 ครับ
ใครอยากใส่ไปกินอยู่ในสวนสิเนาะครับเนาะ
ครับ ในสวนหม่องใดโทรหาได้ครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมมาครับมื้อนี้โหเจอในตำนานของแท้พื้นถิ่นก๋วยเตี๋ยวต้องป๊อกๆนะครับผม แล้วอยู่นี่ เป็นมีดดอกกระเจียวพร้อมครับผมโอ้สวยมากเลย ไปโชว์ดอกกระเจียวหน่อยครับ นี่ แต่ที่เด็ดนี่บักหมากความมาดินี่เอาลองเลยครับผม สดน้ำครับ เผ็ดแบบสีหูโหดมาก มันเผ็ดสะใจดีมากครับตัวแซ่บมากครับนัว ลองหนึ่งหัวไชเท้าครับลูกชิ้นครับ ว้าวสุดๆแซ่บมากครับผม ครับมันอยู่ในถ้วยโฟมที่แรกก็เลยบ่ได้ขยี้เส้น ปานใดครับผม เบิ่งเส้นครับ ยืมถ้วยอยู่นี่เลย ได้ถ้วยงามเลยครับ มาเดี๋ยวลองกับดอกกระเจียวนะครับผม จะลืมทุ่งไหม อ่อนๆ ดอกกระเจียวเลี้ยงปลูกเองครับแบบนี้ ดอกกระเจียวที่ผมชอบมากสีขาวครับ โอ้โห เสียงของโปรดครับผมมีเหลืองปอกๆนี่ สีงามอีหลี หอมมีเอกลักษณ์ครับผม เอามันบานทั้งแซ่บเลยครับเราต้องออก ข้างๆมันออกรางไม่ขี้ดินไหล ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บมาก โทรเลยครับผมขอเบอร์โทรไปแล้ว มาที่เด็ดมาที่หนึ่ง ผู้เฒ่าก็มักกันนะครับผม มากๆเป็นจั่งใด เส้นหมี่เหลือง แบบมันๆนะครับนี่ ติดกัน แต่ความแซ่บ อร่อยเหมือนเดิม มันมีในข้างในครับผมแบบมันแบบ แข็ง กัดลิ้นอะไรที่นี่ นะครับ จะบักหมากลองเบิ่งครับผมครั้งแรก อื้อหือ เอาผู้ก็ปูนมาโหลดเดี๋ยวครับผมกัดลิ้นจวดๆ แซ่บมาก อื้อหือ ขี่รถมาเห็นพอดีครับเห็นที่เพิ่นเลี้ยวเขาอยู่พอดี ถูกจังหวะเลย แซ่บมาก อื้อหือ ไก่ตุ๋น สุดครับผม บ่แพงพร้อมนะครับนี่ ทั้งหมดนี้80 บาทนะครับผม แต่ถ้าคืออะไรว่างั้นร้อยผมนะครับ ประมาณซ้ำสองถ้วยครับบอก อื้อหือ แซ่บดีครับเปื่อย เผ็ดแต่ว่าอร่อยมาก เหงื่อเต็มแล้ว โหด บ่เห็นจักเที่ยเพราะว่าที่เพิ่นบ่ได้แล่นไปทางบ้านผมอะ5 กิโลครับผมบ้านผม เกิดกับการขายดีครับเรียนไปทางเดียว ขายดีฝั่งไหนก็ไปทางนั้น สูตรสารคามความแดงเดือดนะครับผม เดี๋ยวให้ดู ดอกกระเจียวสี ลงไปที่แดงกัน นั่นแหละ ข้นๆ แต่หาก่อนจุกเลยอิ่ม เข้ากันแซ่บมาก สุดยอด มันตักกินเจียวเลยเสียมันเป็นก้อน มัน หอม สวยมาก เขาลิ้นดุนๆขึ้น กระดูกหลุดออกมาเลยไปครับ แซ่บมาก เผ็ดสะใจ ที่สำคัญเข้มข้นแซ่บมาก บอกเลยครับผม จบเพื่อนครับ ไปหาให้ถึงที่โทรเลย ไปครับน่าชมเนื้อครับผมโอ้ วันแมคโครเลยครับเรียกเอาส่วนใดก็ได้นะครับ หมู เทียบ แต่ของสดๆของครับบริข้างโดดว่าเบิ้งที่ก็รู้ โอ้ เอ็ด ไก่ ราคา เป็นไฟแบบนี้แต่ละเผาก็มีเลย ขาดบ่ได้เลยไข่ ที่เด็ดผมอยู่ไหนล่ะ เสร็จนี่เลยครับโอ้นี่ดี นี่ไง ของโปรดครับ มายามใดต้องแวะโซนนี้ก่อนเลยนะครับ เรื่องเสียงครับมาก๋วยจั๊บก่อนนี่ไงแซ่บ สุด โอ้ต้องเขาแบ็คโคยากเลยรุ่นนี้ คู่กับ30 บาทเองสองตัว ลูกชิ้นกับ40นะครับลูกชิ้นหมูชิ้นเนื้อ ถูกมาก หรือถั่วงอกก็ได้สดว่าโอ้โหแหนมก็มีเริ่มเห็นตัวนี้ครับเนี่ย คือต้องมาแวะหาแล้วไปกินกับก๋วยเตี๋ยวได้สบายเลยอยู่นี่ ครับบรรยากาศ สามชัยนะครับผม ตู้เย็นชุมชน ไปแล้วครับแซ่บมาก ที่โซโปวัด